นี่ครับถ้ายางสภาพนี้นะครับปล่อยออกไปนี่บอกเลยลื่นแน่นอน รถเวสป้าคันนี้นะครับผมก็ได้เอารถเข้ามาให้เราตรวจเช็คยางนะครับรวมไปถึงระบบต่างๆเพื่อที่จะเอาไปลุยหน้าฝนนะครับเนื่องจากว่าลูกค้าเนี่ยไปเห็นโพสต์ด้านบนของเรานะครับว่าช่วงนี้หน้าฝนเราต้องเตรียมรถยังไงลูกค้าก็เลยไปอ่านดูแล้วก็ติดต่อมาทางเรานะครับแล้วก็นำรถมาเข้าศูนย์ปรากฏว่าลูกค้าเอารถเข้ามาโหเห็นสภาพยางนี่ครับบอกว่าโอ้โหพี่ถ้าไม่ได้โพสต์พี่นี่นะผมนี่ไม่รู้จะไปอยู่ตรงไหนเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยช่างก็ทำการตรวจเช็คอันดับแรกเลยเรื่องของยางนะครับผมก็จะบอกหลายๆคลิปแล้วว่ายางเนี่ยมีความสำคัญมากๆรวมไปถึงความสำคัญเรื่องของอันตรายบนท้องถนนอันตรายต่อผู้ขับขี่ทำให้ไม่สามารถที่จะคุมรถได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองยางที่ดีนะครับควรจะเป็นยางที่ดอกยางเต็มยางที่ได้คุณภาพมาตรฐานนะครับของโรงงานนะครับบ้านเราก็ต้องบอกว่าหลายๆยี่ห้อแล้วก็หลายๆราคาก็มีมาตรฐานแล้วก็มีการใช้งานนะครับที่แตกต่างกันไปเพราะฉะนั้นแล้วอย่าลืมนะครับเช็ครถของตัวเองให้เรียบร้อยนะครับก่อนเอาออกไปลุยฝนส่วนคันนี้อย่างที่บอกข้างต้นเลยนะครับก็ทำการตรวจเช็คอยู่ประมาณ
Wow.
เจ็ดแปด รายการนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของน้ำมันเครื่องนะครับเรื่องกรองอากาศเรื่องของระบบเบรกเรื่องของยางนะครับแล้วก็รวมไปถึงนะครับเรื่องของระบบไฟฟ้าไฟส่องสว่างเวลาขับขี่ยามค่ำคืนจะได้มองเห็นได้แบบชัดเจนนั่นเองโอเคนะครับฝากกันไปด้วยนะครับผมสำหรับที่อยากจะนำรถเวสป้าเข้ามานะครับก็บอกว่าที่นี่ราคานี่ย่อมเยาวแล้วก็ราคาดีที่สุดแล้วนะครับในย่านพัฒนาการนะครับต้องให้ที่นี่ที่เดียวนะครับผมโอเคนะครับฝากกันไปด้วยนะครับสำหรับทิปดีๆสาระดีๆติดตามเราไว้กูรูเวสป้าเวสป้าพัฒนาการ